มีพี่ๆบอกว่าทำคลิปการใช้งานตัวเครื่อง Hang Up ยืดกระดูกสันหลังคลายอาการปวดหลังจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทให้ดูหน่อยนะครับ วันนี้จะพามาทำนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับระดับความสูงนะครับ เราสูงแค่ไหนเราก็ดึงสลักหมุนออก แล้วก็เลื่อนตัวช่องเราไปล็อกไว้นะครับ สูงเท่าไหร่ก็ล็อกไว้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่รองขานะครับ ให้เราขึ้นไปนั่งแบบนี้นะครับ นี่เหยียบแบบนี้ขึ้นไปนะครับ คนทำใหม่ๆควรมีคนคอยควบคุมนะครับ แล้วก็ปลดสลักออกนะครับ มันจะมีที่ล็อกมันเนี่ยเป็นขั้นเป็นขั้นนะครับ เราขาใหญ่ขาเล็กก็ดึงเข้ามานะครับ มันจะมีที่ฟองน้ำรองหน้าแข้งเรานะครับ เราจะเอาเท้าเราหลังเท้าไปเกี่ยวฟองน้ำตัวนี้แหละนี่ ดึงเข้ามาล็อกแบบนี้ เวลาจะออกก็ให้กดสลักออกแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวเครื่องนี้ช่วยอะไรช่วยลดอาการกดทับของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคล้ายๆการดึงหลังนะครับ แต่ใช้น้ำหนักตัวดึงแรงโน้มถ่วงของโลกดึงลงนะครับ เราจะค่อยๆนอนลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะค่อยๆไต่ลงนะครับ ค่อยๆค่อยๆลงนะครับ คนเป็นความดันสูงไม่แนะนำทำเครื่องนี้นะครับ แต่ความดันต่ำดีอยู่ทำได้นะครับ มันจะทำให้เลือดวิ่งลงจากขาไปหาหัวเลยนะครับ ใหม่ๆมันอาจจะหน้ามืดนะครับ แต่พอเราทำเป็นประจำมามันจะชินเอง มันจะเหมือนการดึงหลังเลยนะครับ ลงไปคนใหม่ๆก็อาจจะอยู่แค่นี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องลงเยอะ แต่ถ้าเราชำนาญแล้วก็ปล่อยลงไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ องศาเลย จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะค้างไว้สัก สามสิบ วิใหม่ๆ แต่ถ้าคนชำนาญก็ หนึ่ง นาที สอง นาทีไปได้เลย ถึง ห้า นาทีเลยนะครับ แล้วแต่คนนะครับ ผมอาจจะทำแบบนี้สัก ห้า ยก สิบ ยกก็แล้วแต่นะครับ เอาตามที่เราไหว มันจะช่วยคลายอาการปวดหลัง มันจะตึงหน้าท้องนะครับ เวลาขึ้นค่อยๆจับราวเห็นไหมครับ นี่ผมจะค่อยๆดึงขึ้นนะครับ เราจะไม่ขึ้นกระทันหันนะครับ ค่อยปรับสมดุลร่างกายมันนะครับ ให้เลือดมันวิ่งลงมานะครับ งอเข่าเล็กน้อยนะครับ เราจะไม่ลงกระทันหันอ่ามาค้างพักไว้ค่อยๆลงมานะครับ ให้ร่างกายมันชินก่อน แล้วพอจะออกเราก็กดสลักออกเห็นไหมครับนี่ปึ๊บกดเข้าไปแล้วก็เอาออกนะครับ สำหรับคนที่ถามว่ามันใช้งานยังไง วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ตัว Hang Up เครื่องยืดหลังหรือว่ากระดูกสันหลังคลายการกดทับจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทและปวดหลังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นยางนะครับสำหรับคนฝึกใหม่ๆเขาจะรัดไว้ให้แบบนี้ เพราะว่ามันจะไม่ได้ลงเยอะนะครับ ควรมีคนอยู่ด้วยนะครับ คนฝึกใหม่ๆ